วิธีปลูกยูคาครับเริ่มปลูกแล้ว ตึงสลิงก่อน เจาะหลุมไปข้างหน้า ใส่ปุ๋ย แล้วก็ ยูคาใส่ครับ เอาเหยียบน้ำเลยย่ายเหยียบน้ำเลย
เหยียบได้ยายมันมันบ่แหนนเด้
ย่าย เหยียบน้ำดิ เหยียบไปใส่แต่มือดิ เหยียบน้ำมันจะได้แน่น เออ
หากหลายเท่เนาะ
เอาเหยียบน้ำ
ต้องจะตาย
เป็นได้ยาย มึงไงบ่ปลูก
ง่ายปลูกกล้วย
บ่ปลูกหรือเบิดปีนวะ
เหยียบ
เออก็ปลูกแล้ว
เหยียบดีๆเออ เหยียบลง นั่นละ
เฮ้ยฉันแล้วสิด้วยกับหมู่บัดนี้
เออเอาสบายนะ
ต้นละบาทเนาะแล้ววะ มือหนึงแล้วเราสัตว์เอา เอามากองไว้แล้วมือละสองพันต้นเลยแล้ววะ
จะเฝ้าเอา
ค่าจ้างต้นละบาทนะครับสนใจมาได้ เป็นแสนต้นนะครับอยู่นี่หลักแสน เป็นพันๆไร่ครับปลูกตลอดปี
เหยียบอยู่ เหยียบทั้งคมละ เหยียบติ๊ก
ง่ายกว่า
ต้นน้อย
ปลูกง่ายก็ปลูกมัน
โม่อีกเนาะ
อืมปลูกมัน
ครับเดี๋ยวจะมารีวิวใหม่นะครับ